รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
คุยยกบ้าน มูยกสยาม
พอเปลี่ยนทิศปุ๊บบนอะไรก็สำเร็จขออะไรก็สำเร็จ
หนูแปลก
ส่วนหนึ่งก็ขอไข่ที่
ครับ
สร้าง16องค์ให้เสร็จภายในวันเดียว
ฮะ
หรือพระเจ้าโคตรทันใจก็จะสำเร็จสำเร็จโดยเร็วพลันทันที
ค่ะ
เพราะว่าเป็นพระประธานเงินองค์ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
สาธุสาธุ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยยกบ้านมูยกสยาม
คุยยกบ้านมูยกสยามเบญจพล
ชนรัศมีค่ะ
กลับมาอีกแล้วครับท่าน
เราก็ยังอยู่ที่วัดแสงแก้วโพธิญาณที่จังหวัดเชียงรายนะเจ้า
มือไม้อ่อนเลยช่วงนี้
อ้าวก็อยู่เหนือนะเจ้า
โอ้ตายแล้วพูดหวานด้วยนะไม่ธรรมดาคุณผู้ชมครับถ้าหากว่ามาที่วัดแสงแก้วโพธิญาณแล้วเนี่ยนะครับบอกเลยว่านอกจากจะมาไหว้พระขอพรแล้วคุณยังขอเพลินได้ด้วยนะ
เจ้า อ๋อ
เดินไปเลย
เดินเพลินเลย
โอ้โห น่าดูไปหมดเลยโดยเฉพาะจุดแลนด์มาร์กอันใหม่
แหมเดินเพลินหรือเดินเสียว
เป็นไง
โอ้
เป็นไง
โอ้
เดี๋ยว
จริงเหรอพี่ก๊อฟ
เดี๋ยว
เฮ้ยอันนี้วูบอันนี้วูบอันนี้วูบเนี่ยเรานี่นะชอบเผาที่เชื้อกลางอากาศนะเป็นแบบนี้นะเป็นแบบนี้นะวันนี้พาผมมาดูอะไรต่อ
อย่างนี้เลยอ่ะ อ้าวก็สัปดาห์นี้รับปากกับคุณผู้ชมไว้ว่าจะพาคุณผู้ชมเนี่ยมากราบพระครูบาอริยชาติแล้วก็จะพาไปกราบแม่นางกวักแต่เดี๋ยวก่อนที่จะพาไปมีคำถามสถานพี่ก๊อฟนิดนึง
อันแน่ปัญหาชาวมาตลอดเลยเดี๋ยวนี้
กินนารีรู้จักไหมคืออะไร
กินรีก็ด้านบนเป็นคนด้านล่างเป็นนก
อุ้ย รู้ว่า
ครับ
คนทัน
มนุษย์ชอบเล่นดนตรีนี่
หิมพานต์
ใช้ไฟกลางๆนะคั่วใส่เกลือใส่เกลือนิดนึงโอ้โหเด็ดอร่อย
อุ้ยนี่นะถ้าวิกินระหว่างทางแล้วพกมะม่วงไทยทิพย์ไปด้วยนะก็เป็นการกินมะม่วงหิมพานต์อร่อยอร่อยสุด้ๆอ้าวไม่ใช่เอางงเลยเนี่ย
โอ ย อะไรเนี่ย คุณต้องห้ามผมสิ
อ้าวก็พอเอิญพอพูดถึงปุ๊บนึกถึงของกินก็ไปเพลินเลย
แล้วเนี่ยนะมะม่วงไทยทิพย์ก็เข้ามาตลอด
ก็มันอร่อย
แต่เขาอร่อยจริงๆอ่ะ
เห็นไหม
ซื้อได้ที่ไหนอ่ะ
ซื้อได้นี่เลยตามนี้ขึ้นอยู่หน้าจอเลย
เฮ้ยไม่น่าส่งไปให้เลยอ่ะอยู่ๆก็พร้อมขึ้นหน้าจออุ้ยตายไว้วันนี้เราจะเดินกันเองเหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยววันนี้ก็ไปหาพระครูบาแล้วเดี๋ยวพระครูบาท่านก็จะเมตตาพาไป
ครับ
แต่ว่าพี่ก๊อฟรู้ไหมที่วัดเนี่ยมีป่าหิมพานต์ที่เมื่อกี้ถามเนี่ย
อ๋อเหรอที่ถามทั้งหมดคือจะ
ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ในวัดมีป่าหิม
มีป่าหิมพานต์อ่ะเดี๋ยวพาเข้าป่าแต่พาคุณผู้ชมอะไปกราบแม่นางกวักตุ้ยนุ้ยก่อน
ไม่มีหรอก ได้
วันหนึ่งฉันเดินเข้าป่า
เราไปกราบนมัสการพระครูบาอริยชาติกันก่อน แล้วให้ท่านพาไปอัปเดตสถานที่มูแห่งใหม่ของวัดแสงแก้วโพธิญาณกันต่อเลยค่ะ
โอ้ยนมัสการพระครูบานะ
คร
อ๋อ
เจ้า
ับ
เจริญพ
ค่ะ
กราบนมัสการครับ
ร โยมพี่เจอกันอีกครั้งแล้ว
ตรงนี้
ค่ะ
คือแม่นางกวักใช่ไหมครับครูบาครับ
แม่นางกวัก อานมหาลาภทรัพย์แสนล้าน
ฮะ
แม่นางกวักตุ้ยนุ้ยใช่ไหมคะ
แม่นางกวักตุยนุยเป็นนางกวักที่ทำให้คนรู้จักวัดแสงแก้วทั่วประเทศ
ก็คราวที่แล้วเรา
ครับผม
มาถ่ายรายการกัน
อ๋อที่เราขออนุญาตร่วม
ตอนนั้นใช่แล้ว
ใช่ใช่
บูรณะคือองค์
เราก็ยังร่วมบุญแล้ว
ใช่
นี้เหรอ
เราก็ร่วมบูรณะ
ใช่องค์นี้เลยองค์
องค์นี้เหรออ๋อ
ใช
นี้เลยองค์นี้เลย
่
อ๋องั้นต้องคุยกับท่านก่อนแม่จ๋าจำลูกได้เปล่า
ใช่
ที่ตอนนั้นลูกช่วยทาสีอ่ะแม่
ใช่
ใช่
ค่ะ
ขอโชคขอลาภลูกหน่อยนะแม่นะ
แล้ว ตอนนั้นไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้ด้วยนะ
ตอนแรกตั้งอยู่ตรงนี้
ใช่ฮะจะหันหน้าไปทางนี้
ตั้งอยู่ตรงนี้หันหน้าอยู่ใต้ต้นมะม่วงใช่
หันไปทางด้านทางนี้ แล้วอันนี้คือเปลี่ยนทิศเหรอคะ
คือเปลี่ยนทิศพอเปลี่ยนทิศปุ๊บโอ้โหหลังจากนั้นคนมาบนอะไรก็สำเร็จขออะไรก็สำเร็จ
หนูแปลก เคยได้ยินมาครูบาจริงหรือเปล่ามีคนที่เขามาคือเขาคนเดียวเลยนะ
ขอโชคเหรอ
เอาน้ำแดงมาถวาย 50,000 ขวด
ใช่
ฮะฮะ
โอ้โห
มีอย่างพี่นะ
ครึ่งแสนน่ะ
ใช่ช่วงก่อนโควิดแล้ว
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ต้องช่วงโควิดนั้นก็เยอะนะคนมาไม่ได้นะแต่ว่า
เขามา
ครับ
คนอธิษฐานเอา
เขาขออะไรคะที่เขาเล่ากันมา
ส่วนมากที่ขอแล้วสำเร็จหนึ่งขอโชคลาภ
โชคลาภ
สิ่งที่ขอต่อมาก็คือเรื่องงาน
ครับ
อีกส่วนหนึ่งก็ขอขายที่
ครับ
แต่ที่มีเคยเห็นคนที่ขอแปลกที่สุดเขาจะขอเช่าแม่นางกวักองค์นี้กลับไปเหรอ่คะ
ใช ใช่เคยจะมีคนมาขอเช่าองค์นี้เลย
<laughs> อันนี้เรื่องจริงเหรอฮะ
อ่า เจ๊ง
ผมนึกว่าเขาพูดเล่นกันมา
เจ๊งแต่ว่าครูบาไม่ให้เช่าไง
คือถ้าพี่เล่นขอไปไว้ที่บ้านแล้วเขาจะเหลืออะไรให้คนมาขอที่นี่ไม่ได้
ฮะ ไม่ คือถ้าหากว่าพี่เขาจะเอาไปบูชาที่บ้านจริงพี่ต้องมีพื้นที่เยอะๆเพราะว่า
เพราะเราจะแห่ไปขอบ้านพี่กัน
ใช่ ใช่ถูกต้องถูกต้อง
เออ
นะฮะให้อยู่ที่วัดนี่แหละถูกต้องแล้ว
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งก็คือเวลาคนที่มาถวายเนี่ยก็คือมาถวายน้ำแดงใช่ไหมคะน้ำแดงแล้วมีอะไรอีกไหมคะพระครูบาคะ
อืม ปกติแล้วแต่คนบนนะบางคนก็บนเห็นหรือเปล่าเครื่องแต่งกาย
อ๋อครับครับ
บางคนก็เครื่องแต่งตัวมี เครื่องแต่ง
ค่ะ
อ๋อเครื่องสำอางเครื่องสำอางก็มี
หน้าทาปากเครื่องสำอาง โยม
อะไรอ่ะ
ไทยทิพย์
ไทยทิพย์
ครับ
โอ้โหไทยทิพย์
ไทยทิพย์ฮะ
มะม่วงไทยทิพย์
วันหลังก็อาจจะเป็นมะม่วงไทยทิพย์ก็ได้นะที่คนมาแก้บนอะไร
เนี่ยจะได้แบบว่ามีเงินมีทองร่ำรวยเพราะว่ามะม่วงไทยทิพย์สีทอง
โอ้ เป็นสีทอง คือในประเทศขายดีอยู่แล้วคุณจะขอให้ไปขายต่างประเทศเหรอ
เดี๋ยวไปขายต่างประเทศเลย
โอ้สุดยอดเนี่ยโอ
สาธุ
้
เอามาเดี๋ยวเราขอถวายแม่นางกวักเนี่ย
ครับผมสาธุครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ถวายแม่นางกวัก ตั้งจิตอธิษฐานนะโยมพี่นะ
เอหิจิตตังปิยังมะมะมามา
เอหิจิตตังปิยมะมะมะมา
มหาลาภาพวันตุเม
มหาลาภาภวันตุเม
นอกจากนางกวักแล้วปกติก็จะมีนางรับ นางรับตอนนี้กำลังทำ
โอ้มีนางรับเหรอคะ
ใช่ ตอนนี้กำลังทำองค์ใหญ่อยู่ แต่ว่าองค์ใหญ่ยังไม่เสร็จนางรับก็จะเป็นแบบนี้
ปกตินางกวักอะคุณผู้ชม
ใช่
ต้องเป็นแบบนี้
ใช่
แต่นางรับเป็นแบบนี้
ใช่
แบมือน่ะ
โบราณเขาทำนางกวักแล้วจะมีนางรับด้วย
ครับ
ก็คือเมื่อกวักมาแล้วต้องทำให้อยู่
โอ้
ก็คือรับไว้
โอ้ชื่อเต็มคือ
ใช่
นางรับทรัพย์แสนล้าน
นี่ครูบาตั้งเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ บางคนก็ตั้งคู่กันตรงหน้าร้าน สาธุ
สาธุ
ขอให้ยอดขายปัง ขอให้ดัง ขอให้ไปได้ไทยทิพย์ไปต่างประเทศด้วย
สาธุครับสาธุครับสาธุครับ
ก็ถ้าหลังจากกราบนางกวักเสร็จแล้ว บางคนก็จะมาขอพรเทพทันใจ เทพทันใจก็เป็นเทพศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยเดินทางไปกราบไหว้ที่พม่าเรียกว่านัดโบยี เวลาที่ฐานอะไรก็จะสมปรารถนาครูบาก็เลยจำลองจากที่นู่นมาไว้ที่นี่
คุณผู้ชมคิดอย่างนี้นะ คือปกติเนี่ยขอทางพระเจ้าหรือว่าเทพทันใจเนี่ยปกติคุณขอองค์เดียวอ่ะก็ได้เร็วแล้วถูกไหมอันนี้ฟังพร้อมกัน16 องค์อ่ะจะไม่โคตรทันใจได้ยังไงอ่ะ
ช่วงนี้ไปพบกับโครงการดีๆที่ช่วยเสริมสร้างภูมิปัญญาท้องถิ่น สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน
สวัสดีครับ กลับมาพบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นจากธนาคารออมสิน โครงการที่ช่วยเสริมสร้างประสบการณ์ในการเรียนรู้ การทำงานเป็นกลุ่ม และการต่อยอดองค์ความรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่น จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันครับ วันนี้ผมอยู่ที่กลุ่มผ้าทอมือทอเทียนทองจังหวัดกำแพงเพชร โดยนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรร่วมกับธนาคารออมสิน ช่วยกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้าทอมือลายศิลาล้อมเพชร ให้สามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืน ซึ่งได้รางวัลชนะเลิศ Best of the Best ประเภทรักดี ในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ และตอนนี้ผมอยู่กับคุณแม่ราตรี หัวหน้ากลุ่มผ้าทอมือทอเทียนทอง สวัสดีครับ
ราตรีบัวหลวงนะคะ ประธานกลุ่มทอผ้าทอมือทอเทียนทองบ้านหนองจอกพัฒนาค่ะ
อยากให้คุณแม่เล่าถึงผลิตภัณฑ์ของเราหน่อยครับ
ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ คือกลุ่มได้ทอผ้าลายศิลาล้อมเพชรนะคะ ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดกำแพงเพชรได้ใช้ผ้าฝ้ายในการทอนะคะ แล้วก็ทอด้วยเทคนิคด้วยการมัดหมี่ค่ะ
โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นมีบทบาทสำคัญยังไงกับกลุ่มเราบ้างครับ
มีประโยชน์มากเลยค่ะกับกลุ่มทำให้ชุมชนมีรายได้ เป็นอาชีพเสริมให้กับครัวเรือนของเราค่ะ น้องๆนะคะ นักศึกษาจากราชภัฏกำแพงเพชรนะคะ ท่านได้ออกแบบลวดลายลายศิลาล้อมเพชรนะคะ มาสอนการมัดการตีสเกลผ้า เพื่อการทอผ้าของเราได้มาตรฐานทุกผืนค่ะ เมื่อเรามีลายผ้าที่เป็นมาตรฐานแล้วนะคะ ทางกลุ่มก็จะได้นำไปเป็นแปรรูปผ้านะคะ ไปเป็นของใช้ของฝากเป็นของที่ระลึกให้กับจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ
สัปดาห์นี้ผมพาคุณผู้ชมมาพบกับลวดลายผ้าที่แสนสวยงาม ลายศิลาล้อมเพชร ซึ่งเป็นลายประจำจังหวัดกำแพงเพชร และเป็นความภาคภูมิใจของกลุ่มผ้าทอมือทอเทียนทอง สัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่น จะเป็นที่ไหนต้องติดตามชมกันนะครับ ขอบคุณธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม ที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพ มีรายได้ เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืน สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม